สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะเอ่อตลาดคริปโตช่วงนี้ต้องบอกว่าผันผวนมากจริง ๆ นะคะ เมื่อคืนนี้เห็นชัดเลย มีการล้าง long ครั้งใหญ่มาก มูลค่ากว่า ร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์เลยนะคะ ภายในแค่ชั่วโมงเดียวเองทำเอาตลาดนี่แดงเดือดไปหมดเลยค่ะ แต่ว่านะคะเช้านี้กลับมีเรื่องที่เอ่อน่าสนใจเหมือนกัน เพราะเหมือนว่ามีข้อมูลว่าพวกวาฬหรือว่าสถาบันธนาคารใหญ่ ๆ เนี่ย กลับใช้จังหวะนี้เข้ามาช้อนซื้อสวนกระแสกันซะงั้นนะคะ วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยมาแกะรอยกันค่ะ ว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมตลาดแกว่งแรงขนาดนี้ แล้วภาพใหญ่จริง ๆ มันเป็นยังไงกันคะ มาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยนะคะ คือเรื่องการเทขายหนักๆ ที่มันสวนทางกับการเข้าซื้อของรายใหญ่นะคะ มีการล้าง long ไปเยอะมากนะคะ ตัวเลขประมาณ ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านดอลลาร์ เทียบกับ short ที่โดนไปแค่ราวๆ สองจุดเจ็ด ล้านเอง แล้วก็เห็นหุ้นที่เกี่ยวกับคริปโตในสหรัฐอย่าง Coin หรือ เอ็ม เอส ที อาร์ ก็ปรับตัวลงด้วยเหมือนกัน
ครับ สาเหตุหลักๆ เลยเนี่ยเอ่อน่าจะมาจากแรงเทขายในตลาด Spot E T F ของ Bitcoin กับ Ethereum นะครับ คือมันมีเงินไหลออกสุทธิรวมกันเยอะมากประมาณ หกจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ได้เลย ถ้าแยกก็เป็น บี ที ซี ประมาณ สี่จุดแปดแปด พันล้าน ETH อีก หนึ่งจุดแปดสี่ พันล้าน อันนี้ก็สร้างแรงกดดันในการขายค่อนข้างเยอะครับ ประกอบกับเอ่อนักลงทุนรายย่อยบางส่วนก็น่าจะลดการใช้ leverage ลงด้วย พอเห็นตลาดมันผันผวนสูงๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีข้อมูลที่แบบน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับวาฬรายหนึ่งที่เขาจับตากัน เห็นว่าประวัติเทรดนี่แม่นมาก ที่เรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ win rate whale อะไรแบบนั้นนะคะ เขาถือ long อยู่ตั้ง สามจุดหก พันล้านดอลลาร์นะคะ ถึงจะมีช่วงขาดทุนสั้น ๆ ไปบ้างประมาณ สิบแปด ล้าน แต่ก็ดีดกลับมาเหลือติดลบแค่ แปดจุดสี่ ล้าน แล้วก็ยังไม่ขายด้วยนะคะ แถมยังตั้ง limit รอซื้อ ETH เพิ่มอีกที่ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ ตั้ง หมื่นห้าพัน ETH เนี่ย อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากคือมันชี้ว่าอย่างน้อยๆวาฬรายใหญ่บางส่วนเนี่ยเขาไม่ได้มองว่า เออ ตลาดมันจะลงหนักหรือว่าต้องรีบหนีออกไป แต่มันเหมือนการปรับ position หรือว่าลดความเสี่ยงบางส่วนลงมากกว่านะครับ การที่เขายังตั้งซื้อเพิ่มที่ราคาต่ำลงเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่ายังเชื่อมั่นในแนวโน้มระยะยาวอยู่โดยเฉพาะกับ Ethereum ครับ
อืม แสดงว่าเงินมันก็ไม่ได้ไหลออกจากระบบคริปโตไปซะหมดใช่ไหมคะ
ไม่เชิงครับ ดูเหมือนจะมีการหมุนเวียนเงินทุนมากกว่า คือเงินมันไหลออกจากสินทรัพย์ตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะไหลไปเข้าอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนมองว่า เออ มีศักยภาพมากกว่า หรือแข็งแกร่งกว่าในสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เห็นได้ชัดเลยจากข้อมูล SOL Spot E T F ในสหรัฐ อันนั้นเงินยังไหลเข้าสุทธินะครับ ประมาณ plus สามสิบเจ็ดจุดสาม ล้านดอลลาร์ได้ ซึ่งมันสวนทางกับ บี ที ซี และ ETH E T F ชัดเจนเลย
มีตัวอย่างอื่นอีกไหมคะที่เห็นภาพการหมุนเวียนเงินทุนแบบนี้
มีครับ มีกรณีของ Jump Crypto ที่เป็นบริษัท trading ใหญ่นะครับ เขามีการโยกย้าย SOL ประมาณ สองร้อยห้า ล้านดอลลาร์ แล้วก็นำเงินส่วนนี้ไปซื้อ Bitcoin โดยตรงเลย มูลค่าประมาณ สองร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์ อันนี้ก็เป็นการหมุนเวียนในระบบนิเวศคริปโต หรืออาจจะเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับเอ่อ Ethereum ที่กำลังจะอัปเกรดใหญ่ Fusaka ด้วยนะครับ ที่เขาคาดว่าจะเพิ่มความจุได้ถึง ห้า เท่า บางทีนักลงทุนบางส่วนอาจจะกำลังสะสม ETH ก่อนการอัปเกรดนี้ก็ได้ครับ
เข้าใจค่ะ แล้วถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก พวกนโยบายการเงิน อย่างล่าสุดที่เฟดลดดอกเบี้ยไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้มีผลมากน้อยแค่ไหนคะ
การลดดอกเบี้ยของเฟดก็ช่วยพยุงตลาดได้บ้างนะครับ แต่มันก็มีความไม่แน่นอนอยู่เหมือนกัน คือประธานเฟดเขายังส่งสัญญาณแบบเอ่อยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เกี่ยวกับการลดครั้งต่อไปในเดือนธันวาคม มันก็เลยสร้างความผันผวนในระยะสั้นๆ ทำให้นักลงทุนบางส่วนอาจจะหันไปหาสินทรัพย์ที่มองว่าปลอดภัยกว่าชั่วคราว อย่างเช่นทองคำนะครับ ที่ราคาก็ยังยืนเหนือ สี่พัน ดอลลาร์ได้อยู่
และนอกอเมริกามีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างไหมคะ
อืม ถ้าดูทางฝั่งยุโรป ธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี เนี่ยเขาประกาศเตรียมจะเปิดตัวโครงการนำร่องดิจิทัลยูโรนะครับในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป้าหมายหนึ่งก็คืออยากจะลดการพึ่งพา stablecoin ของเอกชนลง ขณะเดียวกันธนาคารนอร์เดียที่เป็นแบงก์ใหญ่ในกลุ่มนอร์ดิก ก็เตรียมจะเปิดให้ลูกค้าเขาซื้อ Bitcoin อี ที พี ได้อย่างเป็นทางการแล้ว อันนี้ก็เป็นสัญญาณบวกระยะยาวนะครับจากสถาบันการเงินใหญ่ ส่วนทางฮ่องกงเขาก็กำลังตั้งหน่วยงานมากำกับดูแล stablecoin โดยเฉพาะเลย เพื่อให้มีกรอบที่ชัดเจนมากขึ้น
อืม ถ้าให้สรุปภาพรวมตอนนี้คือ ถึงแม้จะมีความไม่แน่นอนเรื่องนโยบายระยะสั้น ๆ อยู่บ้าง แต่นักลงทุนสถาบันจริง ๆ ก็ไม่ได้ถอยหนีไปไหน แค่ปรับกลยุทธ์กันไป แล้วเงินก็ยังไหลเข้าสินทรัพย์บางกลุ่มอยู่ อย่าง SOL ETH แล้วก็มีอีกกลุ่มที่น่าจับตามองมาก ๆ คือ อาร์ ดับเบิลยู เอ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อาร์ ดับเบิลยู เอ หรือ Real World Assets เนี่ย คือการเอาสินทรัพย์ในโลกจริง ๆ อย่างพวกอสังหาริมทรัพย์ ตราสารหนี้หรือกองทุนต่างๆ เนี่ย มาแปลงให้อยู่ในรูปโทเค็นบนบล็อกเชน อันนี้กำลังเป็นเทรนด์ที่แบบถูกพูดถึงเยอะมากครับ มีรายงานจาก Standard Chartered เขาคาดการณ์ว่าตลาดนี้อาจจะโตจากประมาณ สามร้อยห้าสิบ พันล้านดอลลาร์ ไปแตะระดับ ยี่สิบ ล้านล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันยี่สิบแปด เลยนะครับ คือโตเกือบ ห้าสิบเจ็ด เท่า เราก็เริ่มเห็นการเคลื่อนไหวบ้างแล้ว อย่าง เจ พี Morgan เขาก็เริ่มทดลองเอากองทุน private equity มาทำ tokenization แล้ว
โห ห้าสิบเจ็ด เท่า ยี่สิบ ล้านล้านดอลลาร์นี่มัน มันเยอะมาก ๆ เลยนะคะ นี่อาจจะเป็นภาพใหญ่มาก ๆ ที่ทำให้สถาบันเขามองข้ามความผันผวนระยะสั้นไปเลยหรือเปล่าคะ
เป็นไปได้สูงมากครับ คือการ tokenize สินทรัพย์จริงเนี่ย มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินครั้งใหญ่เลยนะ มันเปิดโอกาสใหม่ๆ ทั้งเรื่องสภาพคล่อง ประสิทธิภาพ และก็การเข้าถึงการลงทุนที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่ง stablecoin กับ อาร์ ดับเบิลยู เอ เนี่ย จะเป็นกลไกสำคัญมาก ๆ ในภาพนี้ครับ การที่สถาบันเขาเริ่มเข้ามาตอนนี้ ก็อาจจะเป็นการวางตำแหน่งเพื่อรอรับการเติบโตมหาศาลในอนาคต ถึงแม้ว่าปัจจุบันอาจจะต้องเจอความผันผวนอยู่บ้างก็ตามครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปก็คือตลาดคริปโตตอนนี้อาจจะดูแกว่งแกว่งผันผวนจากปัจจัยระยะสั้นๆนะคะ ทั้งเรื่องนโยบายการเงิน เรื่องเงินไหลเข้าออกใน อี ที เอฟ หรือการปรับพอร์ตของรายใหญ่ แต่ถ้ามองในระยะยาว ปัจจัยพื้นฐานหลาย ๆ อย่างก็ยังดูแข็งแกร่งอยู่ ทั้งการเข้ามาของสถาบัน แนวโน้มการเติบโตของ อาร์ ดับเบิลยู เอ ที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็ความแข็งแกร่งเฉพาะตัวของบางโปรเจกต์อย่าง Solana ที่ก็ยังดึงดูดเงินทุนได้ดีอยู่ค่ะ ค่ะ ถ้าหากชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญ รวมถึงมุมมองเชิงลึกในโลกคริปโตแบบนี้อีกค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ